ตามปกติจีวรพระสงฆ์ที่เราเห็นทั่วไปนั้นทำมาจากเส้นใยผ้า แต่คุณรู้หรือไม่ครับว่าเดี๋ยวนี้ถังขยะขวดพลาสติกก็สามารถนำมาทำจีวรได้เช่นกัน หลายคนอาจสงสัย ฮะ ใครเขาทำกัน โดย ต้นคิดโครงการนี้นะครับมาจากบริษัท พี ที ที Global Chemical หรือ จี ซี ของปตท.นะครับ ร่วมมือกับวัดจากแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ในการนำขวดพลาสติกนะครับ มาแปลเป็นเส้นใยรีไซเคิลนะครับ แล้วก็นำไปผสมกับเส้นใยโพลีเอสเตอร์ และเส้นใยฝ้ายนะครับ และนำมาทอให้กลายเป็นจีวรรีไซเคิลนะครับ ซึ่ง การทำเป็นจีวรรีไซเคิลนะครับ นอกจากจะมีประโยชน์ในการรีไซเคิลแล้วเนี่ย ยังมีประโยชน์ต่อคนในชุมชนให้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมทางศาสนา และยังสามารถเพิ่มมูลค่าของขยะได้อีกด้วยละครับ และนี่คือจีวรรีไซเคิล